สวัสดีครับ ผมชื่อนายจักรภัทร นิยมรัตน์เลขที่ ยี่สิบเจ็ด อยู่ห้อง สามสามหก สายวิทย์คณิตครับผม วันนี้ผมจะมานำเสนอเกี่ยวกับต้นไม้ที่ผมเลือกนะครับ ก็คือต้นมะม่วงที่ตึกศิลปะครับผม ต้นมะม่วงนะครับ ลักษณะพิเศษก็คือต้นนี้เนี่ยมีการต่อกิ่งนะครับ จะมีเห็นได้ชัดว่าตรงนี้นะครับ มีการต่อกิ่งหนึ่งอัน ตรงนี้มีการต่อกิ่งหนึ่งอัน เอ่อ โดยต้นไม้เนี่ย เอ่อ ใบของต้นนี้เนี่ยก็คือจะหนาแน่นมาก แต่ว่าจะมีร่องรอยของโรคอยู่บ้าง ก็คือจะมีตัวใบสีเหลืองนะครับ ที่เห็นได้ชัดเลย แล้วก็มีใบสีเหลืองเนี่ยอาจจะทำให้เกิดใบที่เกรียมได้นะครับ ตรงนี้ใบเกรียมใบแห้ง หรือว่าอาจจะทำให้เกิดอาการขาดน้ำได้นะครับผม นอกจากนี้นะที่ต้นไม้เนี่ยยังมีมดจำนวนมากนะครับ แล้วก็มีจุดสีขาวนะครับ อยู่ที่ตัวกิ่งไม้เนี่ยอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับ โดยอาจจะมองจากที่กิ่งไม้ที่ร่วงลงมาก็ได้นะครับ ชัดมากครับ เอ่อ ต่อไปนะครับ ตัวต้นมะม่วงต้นนี้เนี่ย เอ่อ ลักษณะของใบนะครับ จะเป็นใบเรียวยาว เห็นได้ชัดนะครับ ว่ามีลักษณะเหมือนต้นมะม่วงทั่วไป แต่ว่าก็จะมีผลที่ออกมาแตกต่างกันได้นะครับ เพราะว่าการต่อกิ่งเนี่ย เอ่อ มีหลายที่เลยก็อาจจะทำให้มีแบบว่ามะม่วงได้หลายชนิดนะครับ ส่วนปัจจัยต่างๆนะครับ ก็ต้นไม้ต้นนี้เนี่ยอยู่ตั้งอยู่ในจุดๆของโรงเรียนที่ เอ่อ มันสามารถรับแดดได้เต็มที่แล้วก็รับฝนได้อย่างเต็มที่นะครับ ถ้าฝนตกเนี่ยต้นนี้มันจะรับได้โดยตรง เพราะว่าหากฝนมาจากทางนู้นมันก็จะโดนพอดีเต็มๆ ส่วนถ้าโดนแสงเนี่ยมันก็จะรับเต็มๆเหมือนกันครับ นั่นจึงเป็นเหตุผลอาจจะเป็นเหตุผลที่ทำให้ต้นเนี่ยมีใบเหลืองแล้วก็ใบแห้งเกรียมได้ครับผม ส่วนปัจจัยอื่นนะครับ เช่นต้นนี้แถวแถวพื้นเนี่ยจะมีวัชพืชจำนวนมากนะครับ อาจจะทำให้มี เอ่อ สัตว์มาอาศัยอยู่แถวนี้เต็มไปหมดเลย แล้วก็ยิ่งอยู่ข้างคูบัวแล้วด้วยเนี่ย ความชื้นไม่เป็นปัญหาอยู่แล้ว แต่ว่าอาจจะทำให้มีสัตว์อย่างอื่นมาอาศัยอยู่ เอ่อ เยอะได้ครับ ส่วนตรงนี้เนี่ยก็จะมีขยะบ้างบางทีนะครับผม เป็นบางอาทิตย์ แต่ส่วนใหญ่เนี่ย เอ่อ ก็ตามที่ผมสังเกตมาจำนวนสี่อาทิตย์เนี่ยก็จะไม่เจอนะครับ
และนั่นคือการบันทึกผลการสังเกตของผมตลอด สี่ สัปดาห์ครับผม โดยจะเอาผลในสัปดาห์ที่ สี่ เป็นหลักดังที่ อ่า อธิบายไปข้างต้นเมื่อกี้นี้ครับผม โดยผมขอขอบคุณเพื่อนๆที่มาช่วยผมถ่ายวิดีโอนะครับผม แล้วก็ขอขอบคุณสถานที่ที่ทำให้ผมได้มา เอ่อ สังเกตต้นมะม่วงณที่นี้ แล้วก็ขอบคุณอาจารย์วิชัยที่ เอ่อ ให้งานชิ้นนี้มานะครับ ทำให้รู้ว่าต้นไม้ในโรงเรียนเนี่ยก็เป็นสิ่งสวยงาม แล้วก็ควรค่าแต่การรักษาไว้นะครับ ดังนี้ผมขอขอบคุณมาก แล้วก็ขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับผม